สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูผกามาศนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ค่ะ วันนี้เรายังอยู่ที่เรื่องของการแก้โจทย์ปัญหานะคะ ซึ่งจะเป็นโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเศษส่วนแล้วก็จำนวนคละนะคะ แต่ว่าโจทย์ปัญหาในวันนี้นะคะ จะพิเศษนิดนึงตรงที่จะมีคำว่าของด้วยนะคะอ่ะทีนี้นะคะในตัวอย่างของโจทย์ปัญหาที่มีคำว่าของเนี่ยนะคะ ในทางคณิตศาสตร์เนี่ยคำว่าของเนี่ยเราสามารถใช้แทนด้วยเครื่องหมายคูณได้เลยนะคะ ทีนี้มาดูตัวอย่างที่ครูเลือกให้เลยค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะเขาบอกว่าอดุลมีเงินเดือนเดือนละ สี่หมื่นห้าพัน บาท เก็บออมเศษสองส่วนสิบห้าของเงินเดือน เป็นค่าใช้จ่ายในบ้านเศษสี่ส่วนเก้าของเงินเดือนนะคะ แล้วก็ส่วนที่เหลือเป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัวนะคะ ถามว่าอดุลมีค่าใช้จ่ายส่วนตัวเนี่ยเท่าใดนะคะ อดุลมีค่าใช้จ่ายส่วนตัวเนี่ยเท่าใดนะคะอ่ะมาดูวิธีการคิดกันเลยค่ะ วิธีการคิดนะคะ เราจะแบ่งเงินเดือนของอดุลเนี่ยนะคะออกเป็นสามก้อนด้วยกันนะคะ ก้อนแรกนะคะก็คือเงินเก็บออมนะคะ ก้อนที่สองก็คือใช้จ่ายในบ้าน แล้วก็ก้อนที่สามเนี่ยก็คือใช้จ่ายส่วนตัว สิ่งที่โจทย์ถามนะคะก็คือเงินที่ใช้จ่ายส่วนตัวเนี่ยคิดเป็นกี่บาทนะคะ ซึ่งวิธีการทำก็คือเราจะต้องหาก่อนว่าเงินเก็บออมเนี่ยนะคะเขาคิดเป็นกี่บาทนะคะ ซึ่งวิธีการคิดนะคะจากที่เราดูเมื่อกี้แล้วคำว่าของนะคะเราจะแทนด้วยเครื่องหมายคูณนะคะ ดังนั้นเงินเก็บออมเศษสองส่วนสิบห้าของเงินเดือนนะคะ เราก็จะเอาเศษสองส่วนสิบห้าเนี่ยคูณด้วยนะคะเงินเดือนที่เขาได้นะคะอ่ะนะคะต่อไปนะคะเราก็จะมาหาว่าเงินใช้จ่ายในบ้านเนี่ยคิดเป็นกี่บาทนะคะ ก็เขาบอกมาว่าเงินใช้จ่ายในบ้านนะคะเป็นเศษสี่ส่วนเก้าของเงินเดือนนะคะ ดังนั้นก็เอาเศษสี่ส่วนเก้าเนี่ยคูณด้วยเงินเดือนที่เขาได้นะคะ ก็จะได้ค่าใช้จ่ายในบ้านออกมานะคะ จากนั้นนะคะเงินที่เหลือเนี่ยจะเป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัวนะคะ เราก็จะมาหาเงินที่เหลือกันนะคะ ซึ่งวิธีการหาเงินที่เหลือก็คือให้เอาเงินเดือนทั้งหมดนะคะลบด้วยผลบวกของเงินเก็บออมกับเงินที่ใช้จ่ายในบ้านนะคะ ก็จะได้ออกมาว่าเงินที่เหลือหรือเงินที่เป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัวเนี่ยนะคะคิดเป็นกี่บาทนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะมาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ วิธีการทำนะคะ เริ่มจากอดุลเนี่ยมีเงินเดือนเดือนละ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ จากนั้นครูก็ไปหาว่าเงินเก็บออมเนี่ยนะคะคิดเป็นกี่บาทนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าเขาเก็บออมเนี่ยเศษสองส่วนสิบห้าของเงินเดือนนะคะ ดังนั้นนะคะอดุลเก็บออมเป็นเงินเท่าไหร่นะคะ ก็เอาเศษสองส่วนสิบห้าเนี่ยนะคะคูณกับ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ ซึ่งวิธีการหาผลคูณนะคะ เราก็ใช้วิธีการตัดทอนเศษกับส่วนนะคะ จากนั้นก็เอาตัวเลขที่เหลือเนี่ยไปคูณกันนะคะ ก็จะได้ออกมานะคะว่าอดุลเนี่ยเก็บออมเป็นเงิน หกพัน บาทนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาดูนะคะว่าเป็นค่าใช้จ่ายในบ้านเนี่ยนะคะคิดเป็นกี่บาทนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าค่าใช้จ่ายในบ้านเนี่ยนะคะก็คือเศษสี่ส่วนเก้าของเงินเดือนนะคะ ดังนั้นนะคะค่าใช้จ่ายในบ้านเนี่ยคิดเป็นเงินเท่าไหร่ ก็ให้นักเรียนเอาเศษสี่ส่วนเก้าเนี่ยคูณด้วยนะคะ เงินเดือนที่เขาได้มาก็คือ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ ก็จะได้ออกมาว่าเป็นค่าใช้จ่ายในบ้านเนี่ยนะคะเป็นเงิน สองหมื่น บาทนั่นเอง ทีนี้เราก็จะได้ค่าใช้จ่ายทั้งสองก้อนออกมาละว่าคิดเป็นเงินเท่าไหร่นะคะ จากนั้นขั้นตอนที่สามนะคะ เราก็ไปหาผลรวมของเงินออมกับเงินที่เป็นค่าใช้จ่ายในบ้านนะคะ โดยการเอาทั้งสองนะคะมาบวกกันนะคะ ก็จะได้ หกพัน นะคะ บวกกับ สองหมื่น นะคะ ก็จะได้เท่ากับ สองหมื่นหกพัน บาทนะคะ ทีนี้นะคะ ก็มาหาต่อว่าอดุลเนี่ยยังเหลือเงินเท่าไหร่นะคะ วิธีการหาเงินที่เหลือก็คือเอาเงินทั้งหมดเนี่ยก็คือ สี่หมื่นห้าพัน บาท ลบด้วยนะคะ เงินที่เขาแบ่งเป็นสองก้อนนั้นก็คือ สองหมื่นหกพัน บาทนะคะ ก็จะได้ออกมาว่าอดุลเนี่ยเหลือเงิน หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองนะคะ ซึ่งเงิน หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยก็จะเป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัวนั่นเองนะคะ ดังนั้นข้อนี้เราก็จะตอบคำถามได้แล้วว่าอดุลเนี่ยมีค่าใช้จ่ายส่วนตัว หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองนะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือตัวอย่างที่หนึ่ง ต่อไปไปดูตัวอย่างที่สองนะคะ ตัวอย่างที่สองเขาถามว่าแม่ค้าซื้อกุ้งมาขาย หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัม ช่วงเช้าขายไปเศษห้าส่วนแปดของกุ้งที่ซื้อมานะคะ แล้วก็ช่วงบ่ายขายได้อีกเศษสองส่วนสามของกุ้งที่เหลือนะคะ ทีนี้นะคะ อยากทราบว่าช่วงบ่ายเนี่ยแม่ค้าขายกุ้งได้กี่กิโลกรัมนะคะ มาดูวิธีการคิดกันเลยค่ะ วิธีการคิดนะคะ เราจะหาจำนวนกุ้งที่ขายไปในช่วงเช้าเนี่ยเป็นกิโลกรัมก่อนนะคะ วิธีการหาว่ากุ้งที่ขายไปในช่วงเช้าเนี่ยนะคะ คิดเป็นกี่กิโลกรัมนะคะ ก็คือให้เอาเศษห้าส่วนแปดเนี่ยคูณด้วยนะคะจำนวนกุ้งทั้งหมดนะคะ ก็จะได้ออกมาว่าเช้าเนี่ยขายไปกี่กิโลกรัมนะคะ อ่ะ จากนั้นนะคะเราก็หาจำนวนกุ้งที่เหลือนะคะ วิธีการหาจำนวนกุ้งที่เหลือก็คือให้เอา จำนวนกุ้งทั้งหมดเนี่ยลบด้วยนะคะจำนวนกุ้งที่ขายไปในช่วงเช้านะคะ ทีนี้นะคะพอเราได้จำนวนกุ้งที่เหลือออกมา เราก็จะมาหาต่อว่าจำนวนกุ้งที่ขายในช่วงบ่ายเนี่ยนะคะคิดเป็นกี่กิโลกรัมนะคะ ก็คือเอาเศษสองส่วนสามเนี่ยคูณเข้ากับนะคะจำนวนกุ้งที่เหลือนะคะ เราก็จะได้คำตอบออกมา นะคะ ไปดูวิธีการทำกันเลยเนาะ อ่ะวิธีการทำก็จะเริ่มจากนะคะ แม่ค้าซื้อกุ้งมา หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัมนะคะ ช่วงเช้าเนี่ยขายไปเศษห้าส่วนแปดนะคะ ของกุ้งที่ซื้อมานะคะ แสดงว่าช่วงเช้าเนี่ยมันขายไปเท่าไหร่นะคะ ก็คือให้เอาเศษห้าส่วนแปดเนี่ยคูณนะคะ ด้วยนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ทำไมถึงต้องคูณด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบ เพราะว่ามันบอกว่าของนะคะ ของก็คือคูณเนาะ กุ้งที่ซื้อมาก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ดังนั้นก็เลยคูณด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบ ไปเลยนะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ ก็หาผลคูณให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ออกมาเท่ากับ เจ็ดสิบห้า กิโลกรัมนะคะ แสดงว่าช่วงเช้าเนี่ยมันขายไป เจ็ดสิบห้า กิโลกรัมเนาะ ทีนี้ต่อไปก็หานะคะ ปริมาณของกุ้งที่เหลือนะคะ กุ้งที่เหลือหายังไงก็คือเอากุ้งทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัม ลบออกด้วยนะคะ จำนวนกุ้งที่ขายไปในช่วงเช้านะคะ ก็จะได้ออกมานะคะ เท่ากับ สี่สิบห้า กิโลกรัม เนาะ ทีนี้นะคะ โจทย์ต้องการถามว่าช่วงบ่ายเนี่ยเขาขายกุ้งไปเนี่ยคิดเป็นกี่กิโลกรัมนะคะ ซึ่งโจทย์เขาบอกมาว่าช่วงบ่ายเนี่ยมันขายได้เศษสองส่วนสามของกุ้งที่เหลือนะคะ ดังนั้นก็เอาเศษสองส่วนสามเนี่ยคูณกับจำนวนกุ้งที่เหลือนะคะ อ่ะ ซึ่งกุ้งที่เหลือเนี่ยก็คือ สี่สิบห้า นะคะ ดังนั้นก็จะได้เศษสองส่วนสามเนี่ยคูณกับ สี่สิบห้า นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ สามสิบ กิโลกรัมนะคะ แสดงว่านะคะ แม่ค้าเนี่ยขายกุ้งในช่วงบ่ายเนี่ยคิดเป็น สามสิบ กิโลกรัมนั่นเองนะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือวิธีการทำนะคะ ทีนี้วันนี้ครูมีแบบฝึกหัดมาให้นักเรียนทำด้วยกัน สอง ข้อนะคะ เป็นแบบฝึกหัด สองจุดแปด นะคะ ก็คือข้อที่สาม แล้วก็ข้อที่ห้านะคะ มาดูข้อที่สามกันเลยค่ะ ข้อที่สามนะคะ เขาบอกว่าโรงเรียนแห่งหนึ่งมีนักเรียน สองพันสี่ร้อย คน เป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษานะคะ เศษหนึ่งส่วนสามของจำนวนนักเรียนทั้งหมดนะคะ แล้วก็เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นเนี่ย เศษสองส่วนห้าของจำนวนนักเรียนทั้งหมดนะคะ และที่เหลือเนี่ยจะเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะ คำถามถามว่าโรงเรียนแห่งนี้มีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายเนี่ยกี่คนนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูวิธีการคิดกันเลย วิธีการคิดนะคะ ข้อนี้นะคะ เราแบ่งนักเรียนออกเป็นสามกลุ่ม กลุ่มแรกก็คือนักเรียนประถมนะคะ กลุ่มที่สองก็คือนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะ แล้วก็กลุ่มที่สามก็คือนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายเนาะ ซึ่งนะคะ คำถามเขาถามหานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายว่ามีกี่คนนะคะ ทีนี้วิธีการทำก็ง่ายมากเลยก็คือนะคะหนึ่ง เราจะหาก่อนว่านักเรียนชั้นประถมศึกษาเนี่ยนะคะ คิดเป็นกี่คนนะคะ จากนั้นก็มาหาจำนวนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะว่าคิดเป็นกี่คนเนาะทีนี้นะคะก็ไปหานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายก็คือนักเรียนที่เหลือเนี่ยนะคะซึ่งหากนักเรียนประถมกับนักเรียนมัธยมศึกษาตอนต้นออกนะคะก็จะได้นักเรียนมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะสรุปอีกรอบนึงนะคะข้อนี้วิธีการทำนะคะก็จะมีอยู่สามขั้นตอน หนึ่ง หาจำนวนนักเรียนประถมศึกษา สอง หาจำนวนนักเรียนมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะ สาม หาจำนวนนักเรียนมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะซึ่งวิธีการหาก็คือให้นักเรียนเนี่ยเอาจำนวนนักเรียนทั้งหมดนะคะลบด้วยนะคะผลบวกของจำนวนนักเรียนประถมนะคะแล้วก็นักเรียนมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะก็จะได้จำนวนนักเรียนมัธยมศึกษาตอนปลายออกมานะคะอ่ะอันนี้ก็คือข้อที่สาม ทีนี้อีกข้อหนึ่งนะคะข้อที่ห้า ข้อที่ห้าเขาบอกว่า ถังเก็บน้ำของบ้านเป้ยนะคะมีน้ำอยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด ลิตรนะคะช่วงเช้าเนี่ยใช้น้ำไปเศษห้าส่วนสิบสองของน้ำที่มีอยู่นะคะแล้วก็ช่วงบ่ายใช้น้ำไปเศษสามส่วนสิบสี่ของน้ำที่เหลือนะคะย้ำว่าของน้ำที่เหลือนะคะ อ่ะทีนี้คำถามเขาถามว่าในช่วงบ่ายเนี่ยนะคะเขาใช้น้ำไปกี่ลิตร วิธีการคิดนะคะก็คือนะคะหนึ่งนะคะเราจะมาหาก่อนว่านะคะช่วงเช้าเนี่ยเขาใช้น้ำไปเท่าไหร่นะคะซึ่งโจทย์บอกมาว่าใช้น้ำไปเศษห้าส่วนสิบสองของน้ำที่มีอยู่ก็ให้นักเรียนเอาเศษห้าส่วนสิบสองเนี่ยคูณนะคะ น้ำที่มีอยู่นะคะก็คือคูณด้วย หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด ลิตรนะคะอ่ะอันนี้ก็จะได้ปริมาณน้ำที่ใช้ไปในช่วงเช้าได้ออกมานะคะทีนี้นะคะก็ไปหาปริมาณน้ำที่เหลือต่อนะคะวิธีการหาปริมาณน้ำที่เหลือก็คือให้เอาปริมาณน้ำทั้งหมดเนี่ยนะคะลบด้วยปริมาณน้ำที่ไปที่ใช้ไปในช่วงเช้านะคะก็จะได้ปริมาณน้ำที่เหลือออกมา อ่ะทีนี้นะคะก็ขั้นตอนที่สามนะคะมาดูต่อว่าช่วงบ่ายเนี่ยเขาใช้น้ำไปเนี่ยกี่ลิตร ซึ่งโจทย์เขาบอกว่าเขาใช้ไปเศษสามส่วนสิบสี่ของน้ำที่เหลือนะคะดังนั้นจะหาว่าคิดเป็นกี่ลิตรเนี่ยก็คือเอาเศษสามส่วนสิบสี่เนี่ยคูณนะคะน้ำที่เหลือออกมานะคะ ก็จะได้คำตอบออกมาเลยนะคะ อ่ะก็จะฝากไว้แค่สองข้อนะคะที่ให้นักเรียนทำในคาบนี้นะคะก็ถ้าเกิดว่านักเรียนไม่ได้ตรงไหนนะคะก็สามารถนะคะ ถามครูเข้ามาได้เลยทั้งในไลน์ส่วนตัวแล้วก็ในไลน์กลุ่มนะคะทีนี้ในสำหรับคลิปนี้นะคะครูก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะก็เจอกันคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ